ครับ น่าจะติดภารกิจ วันนี้เด็กๆซ้อมด้วยอ่าหอมแก้มเลยแหละ
คู่ที่สิบเอ็ดครับ
ขวาไป
คู่ปิดท้ายยกสุดท้ายมา
ไม่หนีแล้วครับคล้องคล้องคล้องโอ้ย
เอายังไง หน่อยแน่ต้องเดินแล้วเร็ว เอาแข้งขวาได้หนึ่งทีเร็ว
โอ้ย ทีบ
ทำได้ทำทำได้ทำ เร็ว เอา
ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะตอนนี้โอ้ยหัวลอดเชือก เอายังไงครับหน่อยแน่
เอาเร็ว โดนหมัดของบุญเติมอ่า
แยบไป
เอา
สับ เก๋าเหลือเกินครับเตะ โอ้โห ดีครับเขาไม่เล่นเดิมพันด้วย เททิ้งโอ้ ลูกมวยทรงมวยครับ อย่าหมดนะอย่าหมดนะ สีไปตีไปน้ำเงิน
เอายังไงกันเอา
ถีบ
เอาเอาจะได้กันเอาเอา
ถีบลองเอวเอาหมุนไหม โอ้ยทำอะไรไม่ได้ครับน้ำเงิน ขวาเอาไม่ลงแล้วเอ้ยเอ้ยเอาแล้ว เอ้ย ต่อย
เอาเร็ว
ขวาคนละที น้ำเงินนี่ได้ลูกขยันเอาเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอาละเอาเอายังไงเอา
เสียบอุ้ยอุ้ยสองดอก
เอา
เฮ้ย สับ โอ้ยด้อยดีด้วยอาศัยแล้วมวยคู่นี้
เอาเร็วเร็ว เร็ว เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย สับดีเป็นโดนพันไม่ติดนะคู่นี้ น้ำเงินก็หมด ขวาไป
เอา
โอ้ย
หมดยกโอ้โห